พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า สุขศึกษาและพลศึกษา
สาม วิ่งเก็บของ จุดมุ่งหมาย เพื่อวัดความคล่องแคล่วว่องไวของร่างกาย อุปกรณ์
หนึ่ง ลูกเทเบิลเทนนิสสองลูก
สอง ตะกร้า สาม นาฬิกาจับเวลา วิธีปฏิบัตินะครับ หนึ่ง ให้ผู้ทดสอบยืน โดยให้เท้าใดเท้าหนึ่งชิดเส้นเริ่มต้น
สอง เมื่อได้ยินสัญญาณเข้าที่ เตรียมตัว ให้พร้อม เมื่อได้ยินสัญญาณไป ให้วิ่งไปหยิบลูกเทเบิลเทนนิส แล้ววิ่งกลับมาใส่ในตะกร้า หลังเส้นเริ่มต้น ห้ามโยนลูกเทเบิลเทนนิส ถ้าลูกเทเบิลเทนนิสไม่ลงตะกร้า ให้เริ่มต้นใหม่ แต่ไม่หยุดเวลานะครับ
สาม บันทึกเวลา ให้ใส่ตั้งแต่บอกสัญญาณว่าไป จนกระทั่งใส่ลูก
เทเบิลเทนนิส
ลงในตะกร้าครบสองลูก นักเรียนสามารถคลิกไปดูตารางคะแนนชายและหญิงได้นะครับ ตารางคะแนนวิ่งเก็บของชาย ตารางคะแนนวิ่งเก็บของหญิง